ครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยคุณครูในการที่จะนำใบงานนะครับไปให้กับเด็กๆในชั้นเรียนนะครับ โดยที่คุณครูอาจจะไม่ต้องทำสร้างใบงานขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ คุณครูสามารถที่จะไปค้นหาเนื้อหาหรือไปเจาะจงนะครับ หัวข้อที่คุณครูอยากจะนำไปส่งให้เด็กๆนะครับ ได้ฝึกทำใบงานในรูปแบบของใบงานออนไลน์นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าในเว็บไซต์ของ liveworksheets ตรงนี้นะครับ เขาจะสามารถที่จะคุณครูนะครับ คุณครูจะมาตรวจสอบเอ่อเวลาที่เด็กๆเขาทำใบงานแล้วเด็กๆเขาจะส่งย้อนกลับมาหาคุณครูนะครับ ตรงที่คำว่าตรงนี้นะฮะ ซึ่งวิธีการสมัครนั้นก็ในเว็บไซต์ของ liveworksheets นั้นก็จะมีหลายๆช่องได้ทำไว้แล้ว แต่วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำถึงการที่จะนำใบงานต่างๆนะครับ ที่คุณครูหลายๆท่านได้มาแชร์ไว้นะครับ ที่สามารถที่จะนำไปใช้ส่งต่อให้กับเด็กๆได้ฝึกทำนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณครูสามารถเช็คนะครับ เช็คใบงานของเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำเสร็จตรงที่คำว่านะครับ playlist ตรงที่ notification นะครับ สมมุติผมมีใบงานตรงนี้นะครับ ซึ่งได้สร้างลิงก์นะครับ เพื่อที่จะให้เด็กๆนำไปใช้งานนะครับ พอเด็กๆนำลิงก์แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดตรงนี้คุณครูก็สามารถไปเลือกหาได้นะครับ แล้วก็เขาจะมีนี่ฮะ สามารถที่จะรู้ผลคะแนนทั้งเด็กๆ แล้วก็ส่งกลับมาที่คุณครูได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ซึ่งเด็กๆบอกได้เลยว่าชื่นชอบมากๆนะครับ แล้วก็ feedback กลับมาก็เด็กๆนั้นอยากจะทำใบงานเพิ่มขึ้นนะครับ มีความน่าสนใจนะครับที่เด็กๆอยากจะทำใบงานในรูปแบบของออนไลน์แบบนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เด็กๆใช้ก็สามารถเป็นทั้งสมาร์ทโฟนนะครับ โทรศัพท์ ทั้ง iPad โน้ตบุ๊ก นะครับ คอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้หมดโดยที่เด็กๆไม่ต้องไปสมัคร User นะครับของเว็บไซต์ liveworksheets นะครับ เด็กๆเพียงแค่พิมพ์ชื่อนะครับ แล้วคุณครูแค่ไปตั้ง ตั้งงานมอบหมายให้เด็กๆนะครับ เด็กๆก็ที่จะสามารถที่จะ นำมาทำใบงานได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการนำใบงานไปใช้นะฮะ ผมจะกลับมาที่หน้าโฮมก่อนเวลาที่คุณครูล็อกอินเข้าไปนะครับ ซึ่งวิธีใช้สมมุติ ผมอยากได้ใบงานเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะครับ ก็สามารถที่จะ พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ พิมพ์ภาษาไทยแล้วกดค้นหานะครับ เขาก็จะมีเนื้อหานะครับที่คุณครูได้ทำหมวดหมู่ของ สาระภาษาไทยนะครับ ในเรื่องต่างๆ ซึ่งมันก็จะเจาะจงและมีความน่าสนใจนะฮะ ก็ มีหลายหลากหลายเรื่องนะครับที่คุณครูจะนำไปใช้นะครับ อย่าง ตรงนี้อย่างผมจะยกตัวอย่าง ใบงานง่ายๆ อย่างภาษาไทยป หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ของครู ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะฮะ น่าจะเป็นของครู กิ่งรักนะครับ เป็นนะครับระดับชั้นป หนึ่ง นะครับ สมมุตินะครับ คุณครูอยากจะนำใบงานนี้ไปให้เด็กๆนะครับ ตรงนี้เป็นใบงานแบบพิมพ์คำนะครับ พิมพ์ตัวอักษรเข้าไปแบบนี้ คุณครูก็สามารถที่จะแชร์ใบงานตรงนี้นะครับ แชร์ใบงานโดยที่คุณครูไปคลิกที่ Custom Link นะครับ คลิกที่ Custom Link ตรงนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ เขาก็จะโชว์นะครับคอลัมน์ในการที่จะ ปรับแต่งนะครับ ปรับแต่ง ว่าลิงก์ที่เราจะส่งไปให้เด็กๆนั้น จะเป็นใบงานที่จะส่งกลับมาที่อีเมลของเราหรือตรงตรงนี้นะฮะ ตรง notification ก็คือการแจ้งเตือนตรงนี้อย่างที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถ ตรวจสอบใบงานที่เราส่งไปให้เด็กๆโดยอัตโนมัตินะครับ เขาก็จะส่งกลับมาที่ตรงการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ซึ่งการตั้งค่าที่จะส่งไปให้ใบงาน ส่งใบงานไปให้เด็กๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ อย่างง่ายๆเลย คุณครูก็มาติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กเลือกอ่า ต้องต้องติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าบางทีค่า default ของมันนะครับ เขาก็จะติ๊กไว้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ignore capital letter นะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าเด็กๆพิมพ์นะครับ ตรงนี้จะบังคับให้พิมพ์ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เท่านั้นอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเด็กๆพิมพ์ตัวอักษรพิมพ์เล็ก ถ้าสมมติว่าเป็นหมวดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย เด็กๆอาจจะตอบผิดได้นะครับ ดังนั้นเราก็ละเว้นการพิมพ์ตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ไปได้เลยครับ แล้วถัดมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของการจับเวลานะครับ ก็จะยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการทำใบงานหรือชิ้นงานสำหรับเด็กๆนั้น เราก็จะไม่ไปจำกัดในเรื่องของช่วงเวลานะครับ ก็จะให้เขาเลือกทำโดย เมื่อมีเวลาก็สามารถเข้าไปทำโดยที่ไม่ต้องไปจำกัดเวลาเขาก็ได้นะครับ ในเบื้องต้น แล้วมาดูตรงนี้นะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับ ที่อยากจะให้ติ๊กไว้นะครับ ก็คือข้อความตรงนี้นะครับ send answers to the teacher นะครับ ก็หมายถึงว่าก็จะส่งคำตอบตรงนี้นะครับ ไปให้คุณครูนะครับ แล้วคุณครูอาจจะมาตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งตรงคำว่าเกรดและเลเวลนะครับ ซึ่งเกรดและเลเวลก็หมายถึงนะครับ ชั้นเรียนนะครับ อย่างใบงานตรงนี้เป็นชั้นเรียนป หนึ่ง นะครับ คุณครูสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับ ป หนึ่ง อาจจะใส่ชื่อโรงเรียนต่อท้ายไปก็ได้นะครับ ส่วนตรง student name ก็เดี๋ยวถ้าคุณครูส่ง copy link ไปให้เด็กๆนะครับ เด็กโปรแกรมนะครับในใบงานตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เด็กๆพิมพ์ชื่อก่อนที่จะส่งใบงานนะครับ ตรงนี้เราก็จะเว้นไว้นะครับ ถัดมานะครับคำว่า school subject นะครับ school subject ตรงนี้ก็หมายถึงวิชานะครับที่ ที่คุณครูจะตั้งให้เด็กๆ อย่างตรงนี้อาจจะเป็นเจาะจงในเรื่องของพยัญชนะก็ได้นะครับ หรือเป็นวิชาภาษาไทยก็ได้นะครับถ้าคุณครูจะเจาะจงก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ ในนี้ผมพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับส่วนตรงข้อความตรงนี้เราก็จะติ๊กไว้นะครับ เพื่อที่จะส่งนะครับ ส่งคำตอบที่เด็กๆส่งมาให้เรานะครับ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็จะส่งมาที่ใน mailbox ของเรานะครับ ถัดมาตรงฝั่งนี้นะครับ ตรงฝั่งนี้ก็ที่จะแนะนำก็คือการโชว์นะครับ โชว์คะแนนแบบไม่มีทศนิยมนะครับ ก็คือบรรทัดแรกนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะครับว่าถ้าหากติ๊กติ๊กถูกในข้อความแรกตรงนี้นะครับ เขาก็จะโชว์คะแนนไม่เป็นทศนิยมนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือโชว์คะแนนเป็นแบบทศนิยม และอันที่สามคุณครูอาจจะไม่โชว์คะแนนให้กับเด็กๆก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ max score max score ก็คือคะแนนสูงสุดนะครับ ก็หรือคะแนนเต็มนะครับ เมื่อทำใบงานนี้เสร็จนะครับ คุณครูก็สามารถมาตั้งค่าคะแนนได้ อาจจะเป็น สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ คะแนนนะครับ แล้วแต่ที่คุณครูจะใส่คะแนนเต็มให้เขานะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับคำว่า Show errors นะครับ ก็หมายถึงเมื่อเด็กๆทำใบงานใบนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะโชว์ข้อความที่ถูกนะครับ มันก็จะเขาก็จะเน้นกรอบสีเขียวนะครับเมื่อมีคำตอบที่ถูกนะครับ แล้วก็จะไปเน้นกรอบหรือเน้นข้อความสีแดงนะครับ ในคำตอบที่ผิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะติ๊กไว้ก็ได้ครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็ไปถึงขั้นตอนการ Copy Link ไปส่งให้เด็กๆนะครับ ซึ่งการ Copy Link ก็เราเลื่อนมาตรงด้านล่างนะครับ เขาก็จะมีลิงก์เมื่อเราทำการนะครับตั้งค่าเสร็จแล้ว เขาก็จะมีลิงก์มาให้แล้วเรามาคลิกที่คำว่า Copy Link นะครับ ซึ่งลิงก์ตรงนี้จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็คุณครูบางท่านอาจจะไปนำลิงก์ตรงนี้ไปย่ออีกทีนะครับ โดยผ่านเว็บไซต์ที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ Bitly นะครับ B I T L Y นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่จะย่อแบบ shortcut ของลิงก์วิดีโอนะครับ เมื่อเราเข้าเว็บมาตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาย่อลิงก์มันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ลิงก์ยาวเกินไปนะครับ ก็พอเรา Copy ลิงก์เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าผมย้อนไปตรงนี้นะครับ เราก็ Copy ลิงก์เสร็จปุ๊บนะครับ เราไปเปิดที่เว็บไซต์ bitly dot com นะครับ เราก็คลิกขวาวางหรือ Ctrl V ก็ได้นะครับอ่าเห็นไหมฮะ ลิงก์มันจะยาวทีนี้เรามาคลิกที่ Shorted ก็หมายถึงทำให้มันสั้นลงนะครับ คลิกตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็จะจะย่อลิงก์ของเราให้สั้นลง และทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ Copy นะครับ Copy ตรงนี้นะครับ ใบงานนะครับ ลิงก์ใบงานไปให้เด็กๆทำนะครับ เมื่อเราส่งลิงก์ใบงานนี้ไปให้เด็กๆแล้วนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ ตอนสุดท้าย feedback ที่เด็กๆส่งใบงานให้เรานะครับ เขาก็จะมีพิมพ์ชื่อ บอกเขาว่าให้พิมพ์ชื่อเด็กๆนะครับ พิมพ์ชื่อของตนเองก่อนส่งนะ แล้วทีนี้นะครับ ใบงานมันก็จะมาปรากฏที่ User ของคุณครูตรงที่ข้อความ notification ตรงนี้นะครับอ่านะครับ มันก็จะใบงานที่คุณครูเลือกนะครับ ที่คุณครูเลือกข้างต้นก็จะนะครับ สมมติว่าครูเลือกใบงานไหน เด็กๆก็จะส่งย้อนกลับมาโดยอัตโนมัติ โดยที่ทั้งครูแล้วก็นักเรียนสามารถเห็นคะแนนไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าการนำใบงานนะครับจากเว็บไซต์ liveworksheets นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อคุณครูที่อยากจะ นำใบงานนะครับในหลายๆเรื่องหลายๆ วิชาเลยนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์นี้ก็มีคุณครูหลายท่านได้ นำมาแชร์ไว้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะ เป็นกำลังใจให้คุณครูที่อยากจะนำสื่อการสอนออนไลน์แบบนี้นะครับ ไปใช้ให้เกิดกับ เกิดคุณค่ากับเด็กๆหลายคนใน ชั้นเรียนของคุณครูนะครับ